เขาปลามากกับมาแล้วค่ะพี่น้องเบิ่งค่ะเห็ดค่ะเนี่ย เห็ดหัวดำนะค่ะดำปิดปี โอ้สวยมากเลยค่ะเบิ่งค่ะ มาค่ะพี่น้องมาจิ้มน้ำกันค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง เอามันมานำกันค่ะ
คือขางามแท้
งามค่ะ
อืม
หัวดำนะ
เห็ดไก่ลอยกระทงนั้น
บ่ต้องสั่นนะคะคุณแม่ใจเย็นนะคะ ได้ทุกดอกค่ะ หวานกรอบค่ะหวานกรอบ อืม ดอกนี้ อืม
บ่มวยใหญ่เลยเนาะ
อืม นี่ก็โอเคอยู่เด่น สวยอยู่
ถ้าบ่เบิ่งดีๆเลี้ยวบ่เห็น
อืมขางามครับ โอ้หยิบก็ไม่ง่าย สวยมาก มาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยคุณแม่งัดทั้งงัดทั้งงัดค่ะ อืมสวยมาก มาเด้อแม่
มานำกันกับอั่นน้องแซ่บอีหลี Channel เนาะแล้วก็หมูน้อย Channel เนาะ
มาค่ะ บื้องามค่ะพี่น้อง
อืมมาด้วยกัน
อ๋อ หวาน นี่ค่ะพี่น้อง อืม สวยสวย สวยค่ะ ดอกสวยมากเลย
อืมดอกใหญ่ๆ
มางามกว่าหนูมางามกว่าหนูเถอะค่ะวะเนาะ
ดอกหน่อยๆหนึ่ง
โอ้
นี่เป็นไง ปวด อันนี้ค่ะ ดินแข็ง
เฮ็ดมันขึ้นบ่ได้ครับมันดินแก่นเบิด
เนาะ ถ้าปวกหน่อย
เนาะ
โอ้โห
อืม
สวยมาก ผลงานม่วงหันค่ะพี่น้องว่างค่ะ ดอกงามอยู่ค่ะพี่น้อง หวานกรอบค่ะหวานกรอบ